แห่กราบไหว้ขอเลขเด็ด เลขไหโบราณอายุ ห้าร้อย ปีหวังรับโชคงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนี้ พาครอบครัวออกไปขุดปู พบไหโบราณ อยู่กลางทุ่ง คาดว่าอายุราว ห้าร้อย ปีชาวบ้าน ทราบข่าว แห่พากันไปขอหวยหวังรับโชคงวดนี้ เมื่อเวลาบ่ายโมงครึ่งวันที่ หก พฤศจิกายน ได้รับแจ้งจากชาวบ้าน สังแกหมู่หก ตำบลแต อำเภอ สิงขรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ได้พากันไปขุดปู แล้วไปพบไหโบราณอายุราว ห้าร้อย ปี อยู่ในรูกลางทุ่งนา ซึ่งห่างจากหมู่บ้านไปประมาณ สาม กิโลเมตร โดยคุณวีระเดช ศรีวิเศษ อายุ สี่สิบห้า ปี ซึ่งมากับนางกองทองศรีวิเศษ อายุ สี่สิบ ปีภรรยาชาวบ้านสังแก เล่าว่าตนเองและภรรยาได้พากันไปหาปู แต่มาพบไหโบราณ จึงได้ขุดขึ้นมาวางไว้บนคันนา สิบหก ชิ้น โดยมีชิ้นใหญ่จำนวน แปด ชิ้น และชิ้นเล็กจำนวน แปด ชิ้น หลังจากนั้นจึงได้แจ้งให้ผู้นำหมู่บ้านเข้ามาตรวจสอบ ทั้งนี้หลังข่าวแจ้งออกไป ได้มีชาวบ้านเซียนหวย แห่มาจุดธูปเทียนเพื่อขอโชคลาภกันโดยเลขธูปที่จุดก็พบว่าเป็นเลข ศูนย์เก้าห้า และไหชิ้นใหญ่ แปด ชิ้น ใบเล็ก แปด ชิ้น รวมกันเป็น หนึ่งหก และเลขที่ตัวไห ห้าสอง บรรดาเซียนหวยจึงได้ตีเลข ศูนย์เก้าห้า แปดแปด หนึ่งหก ห้าสอง เพื่อที่จะนำไปเสี่ยงโชคในงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน หกห้า นี้ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีสุขภาพที่แข็งแรง มีความสุขมากๆนะคะ โชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารจาก Daily News